If I had to live my life without you near me, the days would all be empty. The nights would seem so long. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. If the road ahead is not so easy, our love will lead the way for us. Like a guiding star, I'll be there for you if you should need me. You don't have to change a thing. I love you just the way you are. So come with me and share the view. I'll help you see forever too. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now. Change my love for you. Nothing's gonna change my love for you.
คอยดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับดอกไม้ช่อนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานเป็นคนต่อไปนะคะ ไป ไม่เป็นไร ไปเลยค่ะ หนุ่มโสดสาวโสดตรงไหนคะถ้าเกิดไม่มีใครลงไปเดี๋ยวดิฉันจะวางไมโครโฟนแล้วก็ไปรับกับเขาด้วยนะคะ มีไหมคะ หนึ่ง สอง สามเอ้าฮึบ เฮ้ยเขารู้แล้วว่ะน้องทู อ่ะนับใหม่ อ้าว one two three โอ้ย ฮะ ใครได้คะ เป็นสาว โถแม่คุณ คุณจะไม่ได้ได้ยังไงล่ะคะคุณสูงซะขนาดนั้น ถ้าดิฉันไปรับก็คง ค่ะงานในวันนี้นะคะเจ้าบ่าวบอกดิฉันว่าเขามีความซาบซึ้งใจที่เพื่อนๆได้มาช่วยงานในวันนี้ ระบบเสียงทั้งหมดที่ท่านได้ยินอยู่นี้มาจากอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐมวันนี้เจ้าของมาเองลำโพงไทยคนไทยทำน้องชายฉันเองยืนหน้าหล่ออยู่ตรงมิกนั้นนะคะคุณต้อม SPM ค่ะขอบคุณคุณต้อมนะคะต่อไปก็ขอขอบคุณทีมอเนก นี่นะคะ OB มาจากจังหวัดสุพรรณบุรีใช่ไหมคะขอขอบพระคุณค่ะเราเคยเจอกันแล้วเมื่องานพี่ติ่งบอดี้สแลมนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปขอขอบคุณวงดนตรีวง DC Band มาจากร้านอาหารบ้านเพลงอยู่ที่ตีนสะพานแสนตอและวงตัดกกมาจากกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็ในวันนี้ในนามของเจ้าภาพในนามของคู่บ่าวสาวดิฉันขอขอบคุณท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมแสดงความยินดีในวันที่สำคัญที่สุดของคู่บ่าวสาวในวันนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะดิฉันต้องกราบขออภัยมาณที่นี้แล้วก็งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีความรักของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็คือน้องถูกับพี่ต๋องนะคะก็ทำให้ เราได้อมยิ้มไปพร้อมๆกัน ชีวิตคู่ของเขากำลังเริ่มต้น นะคะแต่หน้าที่พิธีกรของฉันนั้นสิ้นสุดลงแล้วตอนนี้เดี๋ยว รับชมรับฟังความสำราญกับวงดนตรีแล้วก็รับประทานอาหารกันต่อไปจนกว่างานจะ เลิกรานะคะท่านใดที่เดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพวันนี้ขอล่ำลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ